สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการป.4 ไม่มีเส้นอยู่กับผมต้นธนาวุฒิจันจุรานะครับ แน่นอนอยู่แล้วฮะกลับมาเจอต้นนี่นะฮะก็จะต้องมีกำลังใจ มีความรู้สึกดีๆมอบให้แก่กัน I love you เอาละครับ วันนี้นะฮะใครที่รู้สึกตัวเองว่าท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่สิ่งสำคัญ I don't care อย่าได้แคร์ฮะต่อไปนี้นะครับเราจะทำให้ทุกคนนะครับมีกำลังใจก้าวไปสู่ฝันฮะรายการที่จะทำให้ทุกคนนะครับเลือกที่จะเป็นอ่ะวันนี้ฮะสู้ๆกันแล้วกันครับป.4 ไม่มีเส้น
ป.4 ไม่มีเส้น คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุดยอดอัจฉริยะ ที่ไม่มีแม้วุฒิแต่ก็เป็นเจ้าของกิจการเครื่องขัดเจ้าแรกในไทย พร้อมกับไปชมงานอดิเรกที่ต้องทึ่ง กับเวลาว่างเขาประกอบรถเอง ว้าว
โอ้โห ไม่ได้กลับบ้านมานานฮะ บ้านเรานี่ความรักมันเยอะจริงๆนะเนี่ยเพื่อนๆชาวป.4 ครับดูสิฮะคนหน้าตาดีผมในความรักเต็มบ้านเลยเพราะบิ๊กแอดเขาบอกไว้ครับคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว <laughs> ฝุ่นเต็มบ้านเลยอะไรเนี่ยโอ้ยไปถ่ายกูชแนลแป๊บเดียวเองนะฮะไม่เป็นไรฮะว่างๆอย่างนี้ โอ้โหว่าแต่ว่าครับเพื่อนๆครับเห็นนี่ไหมฮะ นี่แหละไอ้เจ้าเครื่องขัดนี่ขนาดผมอยู่บ้านนี่นะฮะบ้านผมก็ใหญ่เหมือนกันนะใช้ไม้กวาดกวาดแต่ห้างเนี่ยใหญ่กว่าบ้านผมเยอะแบบเป็น10 เท่าเลยนี่นะฮะเขาใช้ไอ้เครื่องขัดนี่นะครับชักสนใจแล้วผมว่าผมต้องไปซื้อมั่งละ ฮะ ราคาไม่แพงด้วยครับเอาละครับเพื่อนชาวป.4 ครับวันนี้ผมได้ไอเดียแล้วนะฮะเดี๋ยวต้นจะตามลึกแล้วก็ไปเจาะสิครับว่าไอ้เจ้าเครื่องขัดเนี่ยใครเป็นคนคิดมันตั้งอยู่ที่ไหนมันผลิตอยู่ที่ไหนที่สำคัญครับมันราคาเท่าไหร่เพราะว่าผมเนี่ย กำลังป๋า <laughs> เดี๋ยวซื้อมาใช้ซะหน่อยดีกว่าฮะขี้เกียจกวาดความรัก <laughs> เอาครับป.4 ไม่มีเส้นนะฮะวันนี้ครับไปดูสิครับว่าเครื่องขัดนี่มันจะหน้าตาเป็นยังไงครับที่สำคัญครับมันจะอยู่ที่ไหนบ้างผมมีที่อยู่แล้วครับนี่ตามมาครับ โอ้โหเอาละครับเพื่อนป.4 ครับปั๊บ โอ้ยตอนนี้ฮะผมกำลังจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูที่โชว์รูมแห่งหนึ่งเขาบอกว่ามีเครื่องขัดสุดยอดไปเข้าไปดูกันดีกว่าครับเครื่องขัดที่เรียกว่าสุดยอดหรือเครื่องขัดใบอ่อนเป็นยังไงใบอ่อนมันก็คือสุดยอดมาถึงแล้วฮะทางเข้านี่โอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับถึงแล้ว champion ฮุบฮุบฮุบ เอาอันนี้ใช้มือคนเปิดเหรอครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีอันนี้เป็นผู้บริหารหรือเปล่าครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Can you speak Thai? Can you speak English? Yes. I can speak Thai and I can speak English. Okay, okay, bye bye. Thank you. See you again tomorrow. Okay, okay. <laughs> ผู้บริหารอยู่ไหนครับพี่ครับ You know you are the story the cleaning the champion. You know, okay. It's go rank it's the four, it's the four, it's the four, the five, it's four, it's the cleaning. อ้าวผมก็ไม่เข้าใจสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เข้ามาถึงแอร์เย็นเจี๊ยบเลยดีกว่าครับแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับผมชื่อณเดชน์ครับผมสวัสดีครับผมณเดชน์คุกิมิยะครับ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับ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 วันนี้ผมอยากได้เครื่องขัดครับพี่อยากได้เครื่องขัดที่แบบว่านอกจากขัดพื้นสะอาดแล้วเนี่ยเอาขัดหน้าผมให้สะอาดด้วยครับพี่ครับที่นี่ขายเครื่องขัดใช่ไหมครับ
ขัดพื้นได้ ครับผม
ขัดพื้นได้
ฮะขัดพื้นได้อย่างเงี้ย
แล้ว
ขัดหน้าไม่ได้
<laughs> ล้อเล่นครับผมอยากรู้จริงครับว่าเครื่องขัดเนี่ยมันมีกี่ประเภทอะไรทุกสิ่งอย่างครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสิทธิชัยครับ
พี่สิทธิชัย
ครับ
ครับผมพี่มาทำอะไรที่นี่ครับ
ผมมานอนเล่นมั้งครับ
พี่นอนเล่น
ครับ
อาชีพหลักของพี่ทำอะไรครับ
ฮะตื่นครับ
อย่าโกหกผม
ฮะ
อาชีพหลักพี่เป็นนักประดาน้ำใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
นี่ไงฮะคุณผู้ชมครับสาหร่ายเฟิร์มเลยติดมาเลยเนี่ยเพิ่งดำน้ำเสร็จใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นการให้พรของพี่สิทธิ์ขอบคุณมากครับพี่สิทธิ์ครับอันนี้ครับผู้บริหารเราเองครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่สิทธิ์ครับวันนี้เรามาถึงอาณาจักรนะฮะของ champion ครับพูดถึงเครื่องขัดนี่ผมจะไปดูเครื่องขัดได้ที่ไหนบ้างครับพี่
เดี๋ยวผมไปแนะนำให้เลยดีกว่าครับ
ด้านหลังนี่เป็นอะไรครับพี่
ด้านหลังนี้เป็นแปรงครับเหมือนกัน
อ๋อเป็นแปรง
ฮะที่เอาไว้ใช้กับเครื่อง
ไว้กับเครื่อง
ครับ
จ้าคุณผู้ชมครับอย่าเอาไปซื้อไปแล้วไปแบบว่าแปรงฟันบีบยาสีฟันใส่แล้วปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ไม่ได้นะครับพี่
ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแปรงหลายๆรุ่น
ครับ
แล้วตรงนี้นี่อะไรครับพี่
อันนี้เป็นเครื่องขัดพื้นครับ
นี่ไงนี่ไงก็เลยเปลี่ยนโอ้โหก็เปลี่ยนข้างล่างนี้เลยเปลี่ยนด้วยมือตัวเองได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับง่ายๆครับ
ตรงนี้คืออะไรครับพี่
ตัวนี้คือมอเตอร์ครับ
อันนี้คือมอเตอร์
ใช่ครับ
นี่คือมอเตอร์ก็ตัวเพิ่มแรงเนี่ยจะมีกี่เกียร์มีเกียร์ไหมพี่
เป็นมอเตอร์ ไม่มีเกียร์
เพราะผมเห็นมันกับแบบว่าเหมือนกับมอไซค์อะพี่
มีอย่างเดียว อ๋อ
มอไซค์ว้าวว้าวว้าว
ไม่เหมือนเดี๋ยวให้ลอง
เดี๋ยวลองได้ด้วยเหรอพี่
ไปลองกันเดี๋ยวจะได้ลองรู้
ดูแค่นี้เราอาจจะไม่ค่อยรู้นะฮะชาวป.4 ครับเดี๋ยวนี้พี่สิทธิ์จะมีการสาธิตด้วย
ใช่ครับก็ ปรับ ยก
โอ้โยกตีลงมา
ครับ
มันหนักอะพี่ตัวเนี้ยเพราะมันเป็นเหล็กอย่างดีนะเนี่ย
ครับจะเก่าหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัวสาธิตนะครับ
อ๋อเราก็มีการหมุนล็อกเข้าไปตรงนี้หมุนล็อกนี่คือเอาให้ตรงล็อก
ก็ใส่ไป นะ ครับตามเชือก นะ
แค่นี้เองง่าย
ใช่ครับเสร็จแล้วก็ตั้งเครื่องขึ้นเลย
ยังไงต่อครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็
อ๋อ
ปรับด้ามนะครับ
ครับ
คลายด้ามเนี่ยปรับให้มันพอดีกับ
ใช้ได้
แขนเรานะครับแขนตรง
แขนตรง
นะครับแล้วก็ตัวตรงแค่นี้เองแล้วก็ล็อก
ตัวตรง
เสร็จแล้วก็
ครับ
เปิดสวิตช์ควบคุม
ครับ
นะครับปุ๊บก็บีบเลย
นั่นไงนั่นไงโอ้โห
นะครับ
มันก็จะหมุนก็จะมีการขัดแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่
ผมอยากลองครับพี่
อยากลองไหม
อยากลองครับพี่แต่ผมไม่ลองขัดพี่ผมอยากลองให้เครื่องมาขัดหน้าผมดูครับ
โอเค
<laughs> ล้อเล่นครับขอโทษครับพี่สิทธิ์ครับขอลองหน่อยครับ
อ่ะ
นี่ฮะนี่มาลองตรงนี้เสร็จปั๊บอย่างผมเนี่ยตัวเตี้ยกว่าพี่สิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นผมต้องมีการปรับครับนี่เห็นไหมฮะเราก็มีการปรับครับง่ายครับขึ้นมานิดนึงครับ
อ่ะครับ
แค่นี้เองนี่ขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บเสร็จปั๊บ
พอดีไหม
พอดีครับพี่
โอเค
ครับผมสบายมากนะ
อย่าเพิ่งกำนะเปิดสวิตช์ก่อน
ครับผมยังไม่กันครับ เปิดสวิตช์ก่อนครับ
ครับ
นี่
แล้วก็อยากลองขัดก็กำเลย
นี่นี่นี่ สบายมาก <laughs> มัน นี่โอ้โหพี่สิทธิ์ครับมันสุดยอดมากเลยพี่โอ้โหนี่ฮะแต่เครื่องมันแรงจริงนะเพราะมอเตอร์ที่ตัวมันใหญ่
ครับ ครับ
โอ้ยอย่างนี้นี่พี่ก็ต้องเรียกว่านำเข้ามาหรือว่าอะไรยังไงพี่
จริงๆเครื่องนี้ผลิตในประเทศไทยครับ
ตัวเนี้ย ทำเอง
ครับ
ผลิตในประเทศไทย
ครับผม
โอ้โหเรามีโรงงานของตัวเองเนี่ยพี่
ใช่ครับ
แล้วใครเป็นคนคิดมาเครื่องนี้ครับพี่
นี่เป็นของคุณพ่อคิดมา
คุณพ่อพี่สิทธิ์
ฮะ
คุณพ่อพี่สิทธิ์เองโอ้ ย สุดยอดผมอยากจะหักทำความรู้จักแล้วนะครับเนี่ย
ได้ครับ
โอ้คือคุณพ่อพี่นี่คิดรูปแบบ body หมดเลย
ครับ
แล้วก็เทคนิคการยกกดอะไรนี่ด้วย
ก็จริงๆมันเป็นเทคนิคทั่วไปอยู่แล้ว
โอ้โหมันสุดยอดนะพี่นะ
นะครับ ฮะเดี๋ยวลองไปที่โรงงาน
ที่โรงงาน
นครปฐม
นครปฐม
ครับ
โอ้อยากไปพี่
ลองไปดูกัน ได้
ขออนุญาตได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับ
ขอยืมรถพี่ไปได้ไหม
ได้ครับ
ขอยืมรถพี่ผมเห็นไอ้คันจอดข้างหน้า
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่ครับนครปฐมนะครับพี่
ครับ
โรงงาน champion
ครับ
ขอบคุณมากครับเอาละครับชาวป .4 ครับเดี๋ยวตามต้นมาก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าพี่สิทธิ์เขาบอกไว้นะครับว่าโรงงาน champion เนี่ยอยู่แถวนครปฐมได้รถมาแล้วด้วยฮะตามมาครับ Oh, okay, you snow, it's rest, goodbye. Okay, goodbye, goodbye. โอเค เราต้องมีการโชว์ภาษาอังกฤษก่อนฮะเอาละครับตามมาฮะไปโรงงานที่นครปฐมครับ
เอาละค่ะ ช่วงหน้าจะพาไปพบกับเจ้าของแบรนด์ Champion Professional กัน จะเป็นใครคอยติดตามชมกันค่ะ
โอ้โหเพื่อนชาวป.4 ครับตอนนี้ผมมาอยู่แถวโรงงานแถวอ้อมใหญ่แล้วฮะโรงงานมีเยอะมาก โอ้ยแล้วทีมงานเขาบอกไว้นะครับว่าคนที่ผลิตเครื่องขัดรายแรกของเมืองไทยเนี่ยเขาบอกให้ตรงๆมาแถวโรงงานแถวอ้อมใหญ่เข้ามาแล้วก็สุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้าย พี่ครับรู้จักไหมครับ เนี่ยพี่เขาก็ไม่รู้จักใช่แล้วก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยทีเดียวนะฮะอากาศร้อนมากครับตอนนี้ครับที่ผมใส่เสื้อแดงมาด้วยแต่ถูกจะแพงแดงไว้ก่อนเมื่อกี้ไอ้ตูบกะจะไล่ผมอยู่แล้วผมเคยกลัวที่ไหนผมเก่งกับหมาสตรีและคนชรา <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นที่นี่นะเขาบอกว่าตรงมาตรงมาแล้วก็สุดทางอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงบริษัทเครื่องขัดไทยแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าลองมาดูสิครับว่าเราจะเจอคนที่ผลิตเครื่องขัดเครื่องแรกของเมืองไทยหรือเปล่านะครับ <laughs> ทำไมโรงงานก็ใหญ่ใหญ่ทำไมทางเข้ามันรูเล็กๆจริงๆนะ หัวก็เข้าไม่ได้จริงๆอ่ะเข้าได้แค่มือเอ้าอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> อย่ามาตลกโอ้ยนี่ครับเข้ามาโอ้ เข้ามาโอ้ ไปครับโอ้โหอันนี้เป็นระบบ safety แสดงว่าจะต้องมีวิธีการป้องกันอยู่นี่ประตูหนีบเขาใจหายแวบเลยทีเดียวโอ้โห เข้ามาทานโทษครับเห็นข้างหน้าไหมฮะ champion แล้วก็รถคันนี้ เหมาะสมสง่าราศีมากครับ ว่าแต่ว่าเราเข้ามาเราจะโดนประตูหนีบอีกหรือเปล่าไม่รู้เลยครับลองเข้าไปดูข้างในสิครับ อยู่ไหมครับ สวัสดีครับ
อ๋อหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับรู้จักเจ้าของโรงงานที่ผลิตเครื่องขัดรายแรกเมืองไทยไหมครับ
ครับ ผมครับกี่เพ้งแซ่ตั้งครับ
กี่เพ้งแซ่ตั้งสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ ก็นี่ฮะอันนี้เป็นเจ้าของเลยครับมันร้อนมากเลยครับ
ครับ
ผมขอเข้าไปคุยข้างในได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
เพื่อนป.4 ครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าข้างนอกนี่อากาศร้อนนะฮะเข้ามาข้างในนี่เย็นจิ๊บสบายจริงๆครับอยู่กับต้นนะครับในรายการป.4
ครับ
ไม่มีเส้นนะฮะแล้วก็แน่นอนครับอยู่กับหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยสวัสดีครั้งหนึ่งครับเป็นทางการนะฮะเดี๋ยวนำตัวเป็นทางการให้กับชาวป
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
.4 มีเส้นหน่อยครับ
ครับ ผมกี่เพ้งแซ่ตั้งครับ
กี่เพ้งแซ่ตั้ง
ครับเจ้าของบริษัทเครื่องขัดไทยครับ ใช้แบรนด์ champion
อ๋อคือ champion เนี่ยเครื่องขัดพื้นรายแรกของเมืองไทย
ใช่
อ่ะปรบมือทีมงานปรบมือทีมงานปรบมือหน่อยวันนี้เรามากันหลายสิบชีวิตมากครับเพราะว่ามีแฟนคลับของอาป้าเนี่ยนะฮะมาดูกันเต็มไปหมดเลยครับผมขอเรียกว่าอาป้าได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับได้ครับ
ทำไมเขาเรียกกันว่าอาป้าครับ
เพราะอายุมากแล้วครับ
<laughs> ออกแนวคล้ายๆป๋าๆอะไรอย่างนี้เลย
ป๋าใช่ครับ
นะฮะพูดถึงถ้าย้อนกลับไปฮะตอนนี้อาป้าเนี่ยก็ถือว่ามีโรงงานใหญ่นี่ผมเข้ามานะฮะเพื่อนๆป.4 รถแฮมเมอร์
ครับ
รถสวยๆรถหรูๆทั้งนั้นเลยนะฮะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ถ้าย้อนกลับไปครับอาป้าครับ
ย้อนกลับไปก็
สมั ยเด็กๆเลยฮะ
อ๋อ
เนี่ยฮะอาป้าจบอะไรมาหรือเปล่าครับเรียนทางไหนมา
ครับ ผมจบป .4 ครับ
จบป .4 เรียนเกี่ยวกับ
ป .4 เท่านั้นเอง เกี่ยวกับ
มานีมานะปิติชูใจ
ใช่ ป้ากับปู่กู้อีจู้ไง แล้วเลิกแล้ว
<laughs> แล้วป้าไม่เรียนต่อ
เพราะว่าผมไม่เรียนเพราะว่าครอบครัวบ้านเรามันก็ ไม่เคยมีเงินด้วยตอนนั้น
อ๋อเศรษฐกิจไม่ค่อยมีเงิน่
เศรษฐกิจไม ได้ทำงานมีแต่ทำงานรับจ้าง
ครับ
ครับมันก็ไม่สามารถส่งเราเรียนอยู่แล้วอะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมถึงจะไปทำงาน พอไปทำงานมันเข้าไปทำงานในเกี่ยวกับเครื่องจักรมั่งเครื่องกลมั่ง
อืม อืมอืมตั้งแต่ป .4 พอจบมาเสร็จปั๊บเฮ้ยพ่อแม่ไม่มีส่งแล้วโทษนะฮะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ของอาป้าเนี่ยมีลูกกี่คนครับ
ไม่มีแล้ว มีทั้งหมด5คนครับ
5 คนป้าเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่5
คนที่5 ก็ถือว่าเป็นน้องคนสุดท้อง
ครับ ครับครับ
ก็ไม่ได้เรียนแหละก็ไปทำงานแล้ว
ไม่เรียนไม่มีฮะครับทำงานแล้ว
ไปเริ่มจากเครื่องจักรชิ้นแรกนี่เป็นอะไรป้า
ไปช่วยเขาทำเกี่ยวกับมีด
เกี่ยวกับมีด
อารายิก อารายิก
อารันยิกที่แบบว่า
อะไรเงี้ยใช่
ป้าไปทำตำแหน่งอะไรฮะ
ใช่ ผมไปทำผลมีดครับ
ฝนมีด อ๋อฝนมีดให้มันคม
ถูกแล้ว ฮะแล้วก็ชุบแข็ง
ๆนอกจากมีดอรัญยิกครับป้าครับ
ก็
ทำอะไรต่อครับ
ไปทำงานเกี่ยวกับ ซูเปอร์มาร์เก็ตอีก
ไปเป็นพนักงานในซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
คือว่าจังหวะนั้นเนี่ยใครจ้างทำอะไรได้ตังค์เนี่ยป้าทำหมดเลย
ทำได้หมดทำหมดผมทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ครับ
ทำทุกอย่าง
ครับ
อะไรได้ตังค์ทำหมดเลย
ครับ
แล้วจะมาเริ่มนี่ฮะธุรกิจเกี่ยวกับ
อันนี้คือ
เครื่อง ขัดได้ไงฮะ
ผมไปหัดซ่อมพวกมอเตอร์ก่อน เครื่องจักรเนี่ยพอซ่อมเสร็จจบแล้วผมก็ออกมาทำมอเตอร์ แล้วก็
หัดซ่อมแสดงว่าป้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรมาก่อน
ฮะ ฮะครับครับ
แล้วไปขอใครทำหรือไปแอบทำ
ไม่ไปเรียนก่อน
อ๋อไปเรียนก่อน
ไปเรียนก่อนฮะเรียนซ่อมพวกเครื่องไฟฟ้า
อ๋อจุดเปลี่ยนเลยนะฮะ
จุดเปลี่ยนครับ
ครับไปเรียนซ่อม
แล้วก็ เสร็จจากนั้นก็ ออกมาตั้งร้านบ้างทำตู้เย็นบ้างอะไรบ้างครับ
ครับครับ
มันก็ยังไม่กำไรดีและไม่ดีก็ ทำงานต่อไปอยู่กับเพื่อนไปช่วยซ่อมพวกเครื่องจักรกล
เป็นเครื่องจักรกลโรงงานใหญ่ๆเลยแหละป้า
เครื่องจักรการโรงงานใหญ่แม่ตอนนั้นตอนอยู่อู่ตะเภาอะ
ครับ
รบเวียดนามอยู่อะ ตอนช่วงรบเวียดนามอยู่อู่ตะเภาเป็นอู่ซ่อมของเจสแม็ก
อ๋อ ครับครับ
อู่ซ่อมของฝรั่ง
ครับ
เอาของฝรั่งในอู่ซ่อมนี่ผมก็ซ่อมทุกอย่างไฮดรอลิกก็ซ่อมห้องเกียร์ก็ซ่อม ยกเครื่องยนต์ก็ต้องซ่อม
หมดทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเลยเล็ก
แล้วป้าทำเป็นเหรอตอนนั้นน่ะ
ก็ แต่เรามองแป๊บเราทำได้นะที่จำไม่ต้องจำเลยพอมองปุ๊บรู้ว่ามันต้องไปในแนวไหนก็คือแนวนั้น
อ๋อเหมือนกับถ้าจะว่าไปปะเหมือนพรสวรรค์หรือเปล่า
มันทำได้ ครับ
พอมองเสร็จปั๊บอ๋อหัวเทียนสาวสายนี้มันต้องออกมาต้องคอยก่อนต้องอะไรอย่างนี้
เขาเรียก นั่นฮะ อย่างนี้เขาเรียก mechanic
mechanic
ครับ
แปลว่าอะไรครับป๊า
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเหรอ
ครับ
อ๋อ
เครื่องยนต์เครื่องกลอะไร
ครับ
นะ
ได้หมดเลย
มันทำมาหมดได้หมดครับ
แล้วจุดเปลี่ยนซ่อมมาหมดแล้วยกเครื่องเกียร์เกอร์อยู่ได้หมดทุกอย่าง
ครับ ได้หมดทุกอย่างก็มีซ่อมเครื่องขัดพื้น
มีซ่อมเครื่องขัดพื้น
ครับเครื่องขัดพื้นของแจสแม
จังหวัดที่อยู่ที่นั่น
ก็ชุดเครื่องขัดพื้นนี่แหละที่ผมทำขึ้นมาก็มาจากที่ผมซ่อ
อาป้าซ่อมแล้วมันยังไงอาป้า
มแล้วทุกอย่างเรารู้แล้วว่ามันเครื่องนี้ข้างใน มีเครื่องกลอยู่กี่ชิ้นเนี่ย เราก็ทำเราจำได้ทำได้
ครับ ครับ
เรียกว่าไม่ต้องจำอีกแล้วว่าถอดแล้วก็กองไว้เลยเดี๋ยวประกอบได้หมดเลยเป็นอย่างนั้น
อ๋อก็คือมีคนเนี่ยมาให้อาป้าซ่อมเครื่องนี้
ซ่อมด้วย
แล้วป้าก็ซ่อมบ่อย
ซ่อมบ่อย
ซ่อมจนรู้หมดเลย
ซ่อมรู้หมดครับ
แล้วมาคิดเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับป้า
และ สร้างเพราะลูกค้ามัน ซื้อไม่มีครับ
ซื้อไม่มีนี่คือ
ก่อนนี้ซ่อมมันมีแต่ของเก่า
อ๋อซ่อมที่ของเก่า
ซ่อมของเก่าขาย จนของเก่าหมดก็ต้องทำใหม่ดิ
ลูกค้าก็เดินมา
เดินมาก็เอาของใหม่
อาป้าต้นอยากได้เครื่องขัดแต่ไม่มีของใหม่ๆมาขายบ้างเหรอ
ครับไม่มีก็ต้องคิดทำขึ้นมา
อาป้าทำเลย
ผมทำขึ้นมางวดแรก5ตัวนะ
5 ตัว
ครับเครื่อง5ชุด
แล้วป้าไปทำยังไงเนี่ยป้าโอ้โหดูข้างหลังนี่ฮะถ้าว่ากล้องเห็นนี่นะฮะดูดิมันก็ต้องมีแปลงมีอะไรนะ
ทุ กพวกนี้ทุกอย่างนี่ต้องจ้างจากพวก
เป็นซับต่อไป
โรงงานมั่งทำตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่ง
ครับ
แล้วก็ทำทั้งแปลงมาด้วยอะไรด้วยแล้วเรามาประกอบขาย
ครับ อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องจักรนี่เราสั่งเข้ามาทำเครื่อง ทำเองทุกชิ้น
เครื่องขัดแห่งแรกของเมืองไทยนี่คือ champion ของอาป้า
champion ของเรา
ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับอาป้าฮะจากวันนั้นจนถึงวันนี้วันที่อาป้าเริ่มจับเครื่องซ่อม
ครับ
จับเครื่องขัดเนี่ยซ่อมเป็นครั้งแรกจนมาประสบความสำเร็จในวันนี้ครับใช้เวลานานไหมอาป้า
ใช้เวลาก็ทั้งซ่อมทั้งสร้างก็ประมาณเวลานี้40 ปี
40 ปี
40 ปีแล้ว
ตอนนี้ภูมิใจไหมครับป้า
ภูมิใจมาก
บางทีปริญญาก็ไม่ใช่ จุดมุ่งหมายหรือว่าความสำเร็จในชีวิตนะป้านะ
ครับ ครับครับ
นี่แหละฮะคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับแม่แล้วก็สร้างแบรนด์
นี่
champion นี่เป็นแบรนด์คนไทยนะป้า
ครับ แบบคนไทยของไทยเลย
ภูมิใจไหมครับป้า
ภูมิใจ
ภูมิใจขนาดไหนครับ
ก็ แบบว่า ภูมิใจที่สุดคือว่า เครื่องของเราเนี่ยเวลานี้ติดตลาดแล้ว
ติดตลาดด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ที่จะมาเลียนแบบส่วนมากเอาแบบเราไปกด
ครับผมแล้วได้ข่าวมาเมื่อกี้นี้คุยกับทีมงานมาเขาบอกว่าอาป้าเนี่ยภูมิใจถึงขนาดที่แบบว่านี่มีแบรนด์ติดตัวด้วย
นะ อ๋อใช่ใช่
ขอดูได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับป้า
เครื่องขัดพื้นครับ
เครื่องขัดพื้นครับ
champion ครับ
ชาวปอนี่อะไรฮะ นี่ฮะโทษนะฮะตรงนี้คือโลโก้ champion
โลโก้ครับ
champion และนี่คือเครื่องขัดพื้น
นะตัวเครื่องขัดแบบนี้ครับ
โอ้โหอันนี้อาป้านี่ tattoo มานานยังฮะสักมานานยัง
สักมา ประมาณสัก10 ปีเนาะ
ประมาณ10 ปี
ครับ10 ปี
พอเราเริ่มประสบความสำเร็จเราก็ภูมิใจในแบรนด์อาป้าไปสักเลย
ครับ ครับ สักเลย
มีข้างเดียวเหรอครับมีอีกไหมฮะ
ฝั่งนี้มีครับ
ฝั่งนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวกล้องช่วยจับหน่อยฮะนี่ฮะนี่ป้าหันทางนี้ครับอันนี้โอ้อ่านไม่ออกครับป้าครับ
บวงซือยูอี
บวงซือยูอีแปลว่า
เขาว่าอะไรไหม มึนๆเรื่องปัญหาทุกสิ่ง เรียกว่าสำเร็จ
อ๋อคือแบบว่า ให้แบบว่างานเนี่ยราบรื่น
นี่สำเร็จนะทำงานทุกอย่าง
อ๋อสำเร็จลุล่วง โอ้โหนี่นะครับชาวป.4มีเส้นฮะคนที่มุ่งมั่นจริงนะฮะแล้วก็สามารถสร้างแบรนด์ champion นะฮะเป็นเครื่องขัดเครื่องแรกของเมืองไทย
ครับ
นะฮะถ้าจะว่าไปโรงงานปานี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็ ยัง
ใหญ่มากไหมกี่ใหญ่ประมาณ
ก็ตอนนี้ใช้คนงาน50 คน
50 คน
ครับ
เอาละครับผมคิดว่าเพื่อนๆชาวป.4 เนี่ยอยากจะดูแล้วนะครับว่าโรงงานอาป้าเนี่ยนะฮะจะทำอะไรบ้างข้างในจะมีพนักงานทำเกี่ยวกับ เหล็กเกี่ยวกับสายไฟเกี่ยวกับมอเตอร์อะไรหรือเปล่าฮะเดี๋ยวอาป้ารบกวนพาผมแล้วก็ชาวป.4 มีเส้นเข้าไปดูในโรงงานอาป้าได้ไหมครับ
ครับครับครับ
เอาได้ครับอาป้าเชิญเลยครับเชิญเลยครับไป
โอเค เชิญครับ
เอาละฮะ ตามมาฮะป.4 ครับ
ช่วงหน้าบุกเข้าไปชมโรงงานเครื่องขัดไทยของอาป้าพร้อมกับงานอดิเรกสุดหรูกันนะคะ
เอาละครับป้าฮะมาถึงโรงงานนี้โอ้โหใหญ่โตเลยครับเดี๋ยวเชิญนะป้าฮะมีแผนกไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับ ไปดูด้วยกัน
เดี๋ยวอากาศเห็นครับป้าครับ
ครับ ครับ
นี่ ครับ โอ้โห
ห้องประกอบ
อันนี้เป็นห้องประกอบเครื่อง
ครับ มีช่างเนี่ย
แต่ละคนที่ชำนาญการเลย
ช่างมอเตอร์ช่างไฟ
ครับ
ช่างต่อช่างเจาะ
ครับผม
อันนี้นี่ช่างประกอบห้องเกียร์เนี่ย นี่ดูห้องเกียร์ก่อนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ห้องเกียร์ นี่
นี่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 นะอันนี้คืออะไรฮะ
เนี่ย อันนี้เกียร์กระปุกมัน
อันนี้เกียร์กระปุก
เกียร์กระปุกของเครื่องขัดพื้น
เกียร์กระปุกห้องกับพื้น
นะครับกระปุก
มิหน้ายี่ห้อ champion หนึ่งขายดีเพราะมันมีรูนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่รูธรรมดานะป๊า
ครับ
รูเยิบ love you
ดูแล้วอยู่
โอ้เป็นห้องเกียร์กระปุกอ๋อเป็นเกียร์แล้วนี่เขากำลังฝนอะไรอยู่ครับป๊า
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อนี่ไอ้นี่ฟันเฟืองต้องแต่งฮะแต่งเฟืองทุกตัวครับ
อ๋อนี่ฟันเฟือง
ฟันเฟืองใส่นี่
อ๋อ อ๋อเป็นอ๋อมีข้อต่อ
มีเฟืองฮะ
ก็ต้องมีการตะบงตะไบเกิดขึ้น
อันนี้เรามีเฟืองกันเนี่ยนี่
ครับผม
ตัวนี้ คว่ำลงใช่ไหม
ครับ
แล้วนี่ใช้2ตัวแล้วมันก็ออกมาข้างหลังนี่
อ๋อ
นะ ข้างหลังก็เป็นขาของเครื่องขัดไฟฟ้า
อือหือ
คนนี้เนี่ยพวกนี้ทำเองหมด
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดู โรงงานที่ทำเฟือง
เอาละฮะแจ๋วเลยครับนอกจากเฟืองตัวกระปุกเกียร์อันนี้อะไรครับล้อแม็กใช่ไหมครับผมดูรู้ผมมาเรียนมาอ่ะป้าล้อแม็กรถยนต์
ครับ ใช่ได้แม็กมันแม็กคือแม็กตัวถังเครื่องขัดพื้นครับ
เฮ้ยตัวถังเลย
ตัวถังเครื่องขัดพื้นครับ เนี่ยจะขึ้นล่ามด้ามมา
อ๋อ ครับผม
ขึ้นด้ามมาแล้วก็ ขัดพื้น
นี่เป็นตัวถังแล้วก็
ครับ
บางทีโอ้อันนี้สุดยอดนะป้า
ครับ
หนักมากอ่ะเพราะเราใช้ของดีที่สุด
หนักมาก ช้ำ
นี่ champion ใช้ของดีสุดเลยครับ
100% เลยของเราหนา
ครับผม
ไม่มีแตกง่าย
ครับผม
นะ
มีความสุขจริงๆครับอันนี้ต้องคว่ำอย่างนี้ใช่ไหมครับป้าครับ
ครับ ครับครับครับใช่
แล้วเวลาป้าจะเลือกเจ้าหน้าที่คนงานมานี่ประสบการณ์ต้องเกี่ยวไหมป้า
ก็
เดินเข้า